คนอะไร ขี้ลืมจริงๆเลย คนอะไร ลืมปิดน้ำ ทำไมประตูบ้านเปิดอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ นี่เข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย
ก็ ฉันเห็นว่าบ้านเธอลืมปิดน้ำ ฉันก็เลยเข้ามาปิดให้
พอดีผมมาส่งของครับ
เจ๊ข้างบ้านอีกแล้ว มีอะไรอีกคะ ฉันรีบไปธุระ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ นี่มันกล้องแอบถ่ายนี่
ทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้ ผมจะเอามาคืนให้
ทีเนี้ย เธอเข้าใจฉันได้ยัง ว่าฉันไม่ใช่เพื่อนบ้านจอมจุน
ขอบคุณเจมาก ๆ เลยนะคะโชคดีจริง ๆ เลยเนาะที่มีเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักแบบเจ๊